DJ Bass Remix.
สวัสดีครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราตั้งครรภ์เนาะ คือมันมีน้องจำนวนมากนะครับ ก็คือว่า ถามว่าพี่อาการแบบนี้ใช่อาการของคนท้องไหม อาการแบบนี้ใช่อาการของคนท้องไหม พี่จะตอบยังไงอะ พี่จะตอบว่าจริงๆนะครับน้อง พี่ไม่อยากให้เรา นึกถึงอาการที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันผิดปกติของเรา เช่น ถึงรอบเดือนมาแต่ประจำเดือนยังไม่มา ก็น่าจะสันนิษฐานแล้วว่าเราน่าจะท้อง หรือในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่แล้วไม่ใส่ถุงยางหรือเปล่า นั่นก็รู้แล้วเรามีโอกาสเสี่ยงในการตั้งครรภ์ ดังนั้นสิ่งที่จะบอกเราชัดเจนที่สุดว่าเราตั้งครรภ์หรือไม่ คือ ให้น้องนะครับไปซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์นะครับ มาตรวจ ช่วงเวลาที่ตรวจดีที่สุดคือช่วงเช้า แต่จริงๆสามารถตรวจได้ทุกเวลาของทั้งวันครับ วิธีการตรวจคือว่าตรวจครั้งแรกถ้ามันขึ้นขีดเดียวแล้วประจำเดือนยังไม่มาอีก 7 วันตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อการรีเช็คครับ จะได้รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องอย่างแน่ หรือถ้าเกิดว่าน้องใจร้อนมากๆ อยากรู้ผลตรวจเลือดเร็วๆ ก็คือว่าหลังจากมีเพศสัมพันธ์แบบเสี่ยง ก็คือ 7 วันขึ้นไปไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลบอกว่าขอตรวจการตั้งครรภ์ครับ แค่นั้นเอง เสียไม่ถึง 100 บาทหรอกครับ ก็คือพี่ขอสรุปว่าการน้องจะท้องหรือไม่ท้องก็ตามเนี่ย ไม่สามารถดูที่อาการได้ครับ เพราะบางคนบอกว่าพี่คนท้องจะต้องเวียนหัวจะต้องอาเจียนต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่ พี่ถามหน่อยเถอะ ถ้าคนท้องอะครับ มันจะเกิดความเครียด ก็ทำให้เราเบื่ออาหารทำให้เราเวียนหัว ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าจะรู้ว่าท้องหรือไม่ท้อง ตรวจการตั้งครรภ์เท่านั้นครับ ขอบคุณครับ